สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ทางร้าน Country Fishing นะครับ ได้รับสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นคัน ELEKTA MONSTER นะครับ ตัวนี้เป็นงานหน้าดินนะครับ กราไฟต์ราคาประหยัด นี่ครับลายสวยนะครับโคนคันเป็นลายเกล็ดพญานาคนะครับ ด้ามก๊อกเคลือบแรงงัดสูง รีซิปก็เป็นของ ELEKTA เหมือนเดิมนะครับ ทางร้านได้รับมาความยาว 6 ฟุต 7 ฟุต 8 ฟุต 9 ฟุต 10 ฟุตนะครับ ได้มาระยะละ20 คันเองนะครับ เพราะว่าแบรนด์นี้นี่ <coughs> ของเข้าทีนึงขาดนานนะครับ นานาท่านใด สนใจนะครับ สั่งจองกันได้นะครับนะผมจะฝากลิงก์ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ชมรายละเอียดคันก่อนนะครับ คันถูกราคาประหยัดครับ ใช้งานยาวนานแน่นอนครับผม ราคาคันนะครับ 6 ฟุตนะครับ 650 บาทนะครับ 7 ฟุตนะครับ 720 บาทนะครับ8 ฟุต 750 บาทนะครับ 9 ฟุต 790 บาท 10 ฟุต 850 บาทครับผม คันรุ่นนี้นะครับจะเป็น เวทเหยื่อ 40 120 กรัมนะครับ เวทสาย 20 40 ปอนด์นะครับ ถือว่า ค่อนข้างแข็งนะ แข็งแต่เบาครับเนาะ นานาท่านใดสนใจนะครับ รีบสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เพราะว่าของ ELEKTA นี่เวลาของขาดทีนึงต้องรอไป 2-3 เดือนนะครับ กว่าของจะเข้ามาทีนึงนะครับเนาะ โอเคครับผม ขอฝากอุดหนุนกันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ